ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุทุกคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอลคนซีสะเกต หนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ
เอาอะไรมั่งค่ะ
กี่บาทละยายนี่
สี่สิบ
สี่สิบสี่บาท สี่บาท สี่สิบ
เอ๊ะดีนะ
ครับ
เออดูตอนนี้เม็ดมัน
เขาลอยกระทงวันไหนพรุ่งนี้หรือวันนี้ พรุ่งนี้ใช่ไหม
ถอยถอย
ดีเลย
ถอย แกงก็เสียร้อยหอยนี่
หอยเลย
หอยสันฟานนั้นตัดแล้ว หวานร้อยจุ๊บเลยพี่ร้อย
ยุบทั้งนี้เนาะ
ครับ พี่อ้วนกี่บาทจ้าจุ๊บมันหอยจุ๊บมันนะพี่
นี่กี่บาทนี่กี่นุ่ม
พี่อ้วนตรงกี่บาทห้าสิบ ของสีต้องป่ะ เอากี่ตรงป่ะ
หอยเชอรี่
สวย
ด้วงตัวด้วงครับผม
ลวก
ร้อยแปดสิบนะนั่นถุง
ค่ะ นี่ร้อยห้า
อืม
ค่ะ ได้แล้วร้อยหนึ่ง
ผักสดๆผักขะแยง หอมผักขะแยง
เลือกเอาเลยจ้า
ปลูกหรือว่าธรรมชาติปลูกเลยเนาะ
แม่เอามาเลย
ฝั่งนี้มีอะไรมั่ง
ถ่ายอยู่แถวนี้อีกแล้ว
นักข่าวนักข่าว เป็นนักข่าว มีสาระแหน่ด้วย เอาไปเสลาบป่ะ
จ้ะ
ไปครับจะพาไปสำรวจด้านในก่อนนี้ ตอนนี้ก็น่าสนเนาะ ดอกแคยี่สิบบาท อ๋อย่างขนมจากด้วย หอมผักขะแยง ผู้ใดน้อแกง หน่อไม้ ผู้ขนมหวาน เดี๋ยวออกมาสื่อ ผักไทย ผักไทย ร้านขายดอกไม้พวงมาลัย โลกี่บาทครับ ร้อยสามสิบ จะ ฮะ เดี๋ยว ตัวเมีย เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ร้อยห้าสิบเอาใส่ถุงไว้ได้เดี๋ยวผมออกมาเอาผมถ่ายก่อนเข้าไปถ่ายข้างในก่อน ว่ามันมันสิบ่พอโล กิโลกว่าผมตัวนี้ ได้ไก่บ้านแล้วหนึ่งตัว ร้อยห้าสิบ บกเกลือนี่งามเลยเนาะ อืม งามแห้งเลย อืม อันนี้ก็ไก่บ้าน โอ้ยปูมา ดีไปก่อนไปก่อนพี่น้องผมจะถ่ายปูมา สามร้อยสี่ร้อยนะนี่พี่น้องโลนึงมันสด นี่โลเท่าไหร่ล่ะครับนี่
อ้าว
ปูม้านี่ครับ
ม้าค่ะปูม้า
ฮะ
ปูม้า
โลเท่าไหร่นะ
สองร้อยแปด
มันเป็นสามร้อย
เมาไปเมามา
โอ้มะนาว เยอะจัง
ปราณี
ปลาแดดเดียว จานนี้กี่บาทนี้ สี่สิบ ปลาแดดเดียวพี่น้องบกเข้มนะครับนี่ ถือไม่ใช่ตู้เย็นไปถอดนะครับเนาะ อ้าวกะ ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับมาแล้วกันเอาสามพวงนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปให้จบก่อน อุ้ยหอยแครงเป็นหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ผู้ผู้สาวคนแนมผม มาเด้อเมียบอยู่เด้อ อย่าแนมผมนะ เมียผมไม่อยู่นะ ยังอาปากอยู่นี่ โลเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ร้อยห้า ท่านจงมัดน้อยๆซ้ำบ่ซ้ำหอบผมมือผมนะร้อยหกสิบ อันนี้มันก็ยังปนกันนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้ยกล่องก็ขึ้นเทิงในแงนลงดินเลย แล้วที่ทายใส่ทายไม่ดิน แม่ วันนี้ไม่โฆษณาเหรอ
โอ้ยังยังยัง
ยังใช่ไหม <laughs> ผมมาเนี่ยผมชอบมากเลยนะโฆษณาเนี่ย
ยังไม่โฆษณาเลยวันนี้
ยังไม่ทันจะนั้น
คนนี้อมยิ้ม เอออมยิ้มคิดอะไรในใจ คิดอะไรในใจ
พี่หนูสาทำเป็นไม่รู้แล้วนะเนี่ย
เนาะ แต่เห็นแต่เห็นแต่เห็น
ยิ้มก็ไม่ได้
เอาลอกทำไมอ่ะหรือว่ามันมันไม่สดแล้ว
เปล่าอันนี้เขาเขาสั่งให้แกะค่ะพี่
อ๋อ
พี่เอาอะไรคะปลาหมึกไหม ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ อ่าตัวนี้ร้อยหกสิบบาทแล้วก็อันนี้ร้อยยี่
ตัวนี้บอกไงเลยพี่น้องเลย โอ้อย่างเกลือบ้างได้เนาะไงบ้านนี้ไหม
เอาเลยจ้าปลาหมึกไข่จ้า
เอา อันนี้ยังเดินอยู่อีก ยังเดินอยู่อีก
เดินอยู่ค่ะ
มัดขาไว้ถ้าไม่มัดขาไว้ไปแล้ว
เอ่อถ้าไม่หมักมันจะไปแล้วค่ะ
เอามัดกล้ามด้วยถ้าไม่มัดกล้ามมันก็หนีบนะเนาะ นักสำรวจโลก อุ้ยขาเหนือกะ สวัสดีค่ะ คือสีพี่น้องสงสัยวันพระมั้ง มันขาวๆไหม การที่ข้างในเครื่องในนี่โลเท่าไหร่ล่ะครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ บอกใกล้บ้านนี่แหละพี่น้อง คือหลายแถวใกล้บ้านมันนี่ เอ่อมะพร้าวลูกกี่บาทล่ะครับ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท พี่น้องก็จะขอปิดคลิปนะครับเนาะขอขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับขอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะซื้อของก่อนมัน คลิปมันสิยาว